รถเร็วขบวนที่171นะครับปลายทาง Su-ngai Kolok กำลังเข้าสถานีบ้านโป่งนะครับ วันนี้ก็จะเห็นผู้โดยสารเยอะมากนะครับ สถานีบ้านโป่งแทบจะเหมาขบวนนะครับ ก็เป็นคณะของนักศึกษาวิชาทหารนะครับ เสร็จจากการฝึกที่เขาชนไก่ก็จะเดินทางกลับ ภูมิลำเนานะครับ ที่ภาคใต้ ก็จะเดินทางด้วยรถบัสรับส่งนะครับมาลงที่สถานีบ้านโป่ง เพื่อเดินทางต่อนะครับ จุดนี้ก็มีทั้ง ลงทั้งชุมพรทุ่งสงสุราษฎร์ หาดใหญ่นะครับยะลาปัตตานีเลยนะครับ มากันหลากหลายนะครับรวมแล้วประมาณ400คนได้นะครับ จุดนี้ก็เป็น ที่ทางศูนย์ฝึกนะครับ อำนวยความสะดวกจองตั๋วหมู่คณะให้แต่ก็จะมี บางท่านนะครับที่ ไม่สะดวกการเดินทางในชั้น3นะครับ ก็จะ จองตั๋วด้วยตัวเองเป็นรถนอนแทนครับ โดยที่รถเร็ว171นะครับวันนี้ก็เข้าสถานีบ้านโป่งล่าช้าอยู่ประมาณ15นาที จากตอนแรกที่ตามเวลาครับ ได้ยินว่าแว่วนะครับว่าเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนคนที่แถวคลองบางตาลครับ เลยทำให้รถล่าช้า ก็ใช้เวลา เคลียร์ที่เกิดเหตุนะครับอยู่ประมาณ10กว่านาทีนะครับ ผมเดินทางกันจะแย่นะครับเพราะตากแดดมานานแล้วครับ มีรวมแล้วประมาณ400คนนะครับก็ บ้านโป่งแทบจะเหมาขบวนครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบด้วยค่ะ
จะมีบางส่วนนะครับที่ไปรถนอนแอร์
ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 171
มีรถ 171ก็มายาวทีเดียวนะครับ
ต้นทางสถานีกลาง Krungthep Apiwat จุดปลายทางสถานี Su-ngai Kolok ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่าน ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
171ก็มายาวมากนะครับ17 คันแล้วครับวันนี้ 171นะครับวันนี้ก็พ่วงยาว 2 3 4 5 6 7 8 9พ่วงยาวประมาณ17คันนะครับถ้าผมนับไม่ผิด ก็เพื่อรองรับ ที่สาววิธานแห่ที่กับชุดนี้ได้นะฮะ ยาวจนล้นชานชาลาเลยนะครับรถเร็ว 171 วันนี้